ธรรมะสวัสดีนักเรียนในระดับชั้นป .ห้า ทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับครูปูในรายวิชาคณิตศาสตร์เนาะอ่ะก็ยังอยู่ในเรื่องของความยาวนะคะ ก็ยังเป็นเรื่องที่เหมือนเมื่อวานเนาะเป็นเรื่องการเปลี่ยนหน่วยความยาวในรูปทศนิยมนะคะ วันนี้ครูปูจะมาต่อในหน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ให้จบนะคะ เดี๋ยวเราเอาตรงนี้ให้แม่นแล้วเรื่องของโจทย์ปัญหามันก็จะง่ายนะคะอ่ะ เดี๋ยวขอทวนเรื่องของความสัมพันธ์ของหน่วยความยาวก่อนแล้วกันนะคะอ่าสิบมิลลิเมตรก็จะเท่ากับหนึ่งเซนติเมตรใช่ไหมคะยี่สิบมิลลิเมตรก็เท่ากับสองเซนติเมตรสามสิบมิลลิเมตรก็เท่ากับ เอ่อสามเซนติเมตรใช่ไหมคะมิลลิเมตรเนี่ยจะเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดนะคะพี่ใหญ่ถัดมาก็จะเป็นเซนติเมตรถัดมาพี่ใหญ่ถัดมาอีกก็จะเป็นเมตรแล้วก็พี่ใหญ่สุดจะเป็นกิโลเมตรนะคะอันนี้คร่าวๆเนาะหนึ่งร้อยเซนติเมตรเท่ากับหนึ่งเมตรเนาะ หนึ่งพัน เมตรเท่ากับหนึ่งกิโลเมตรมันสามารถสลับเป็นหนึ่งกิโลเมตรเท่ากับ หนึ่งพัน เมตรก็ได้หรือหนึ่งเมตรเท่ากับหนึ่งร้อยเซนติเมตรก็ได้นะคะอันนี้เป็น พื้นฐานของนักเรียนมีมาแล้วเนาะะต่อไป ความสัมพันธ์ของหน่วยความยาวนะคะการเปลี่ยนหน่วยเนาะถ้าเราจะเปลี่ยนหน่วยเล็กเป็นหน่วยใหญ่เราก็จะใช้การหารใช่ไหมคะเปลี่ยนมิลลิเมตรเป็นเซนติเมตรเราจะใช้การหารด้วยสิบนะคะก็คือตัวส่วนเราเป็นสิบส่วนสิบคือทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเซนติเมตรเป็นเมตรหารด้วยหนึ่งร้อยทศนิยมสองตำแหน่งเมตรเป็นกิโลเมตรหารด้วย หนึ่งพัน ใช่ไหมคะครูไม่ได้แก้ตรงนี้เนาะอ่าส่วนสิบคือทศนิยมหนึ่งตำแหน่งส่วนร้อยคือทศนิยมสองตำแหน่งส่วนพันคือทศนิยมสามตำแหน่งนะคะอีกแบบหนึ่งคือการเปลี่ยนหน่วยใหญ่เป็นหน่วยเล็กเราใช้การคูณนะคะมันกลับกันเนาะจากข้างบน โอเคอ่ะเซนติเมตรเป็นมิลลิเมตรก็จะใช้การคูณด้วยสิบเมตรเป็นเซนติเมตรก็คูณด้วยหนึ่งร้อยกิโลเมตรเป็นเมตรก็จะคูณด้วย หนึ่งพัน นะคะถ้ามันได้ออกมาเป็น ห้าจุดศูนย์ อย่างเงี้ยเราก็ตอบห้าหรือได้เป็น สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ ก็ตอบแค่สิบห้านะคะทศนิยมที่มันเป็นพวกจุดศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หรือจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์อย่างเงี้ยเราตัดออกได้นะคะ อ่ะ วันนี้ก็จะมาเฉลยในหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะคะทำไปพร้อมกันเลยเนาะจะได้ไม่ต้องเป็นการบ้านค้างๆนะคะอ่ะหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะคะจะเป็นการเติมคำตอบอ่าในหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เนี่ยครูปูเฉลยแล้วนะคะเป็นการแสดงวิธีทำแต่ในหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ยมันเป็นการคิดและเอาคำตอบมาใส่เลยเมื่อวานครูสอนแล้วแหละ อ่าแต่วันนี้ก็คือมาทำให้ดูอีกรอบนะคะถ้าเราแม่นตรงนี้เรื่องโจทย์ปัญหาเราจะ easy มากๆเลยจ้าเนาะอ่ะส่วนในด้านขวามือของครูเนี่ยก็จะเป็นหน่วยใช่ไหมคะอ่ะ อันเนี้ยนะ หน่วยความยาวใช่ไหมคะ แล้วก็หลักการเปลี่ยนหน่วยเนาะอ่ะโจทย์ข้อแรกบอกว่า หนังสือเล่มหนึ่งหนา สิบสี่มิลลิเมตรเท่ากับกี่เซนติเมตร เปลี่ยนมิลลิเมตรให้เป็นเซนติเมตรใช่ไหมคะ เราก็มาดูเห็นไหมคือตรงนี้ เปลี่ยนมิลลิเมตรเป็นเซนติเมตร เราจะเอาโจทย์หารด้วย สิบ ค่ะ อ่า ก็จะได้เป็นเศษ สิบสี่ ส่วน สิบ ใช่ไหมคะ วิธีการคิดของเรา อ่า เศษ สิบสี่ ส่วน สิบ ส่วน สิบ คือทศนิยมหนึ่งตำแหน่งใช่ไหมคะ เราก็ทำ สิบสี่ ให้เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนี่ได้คำตอบแล้ว เท่าไหร่คะ หนึ่งจุดสี่ เซนติเมตร นักเรียนก็เอาไปใส่เลย บางคนบอกว่าแล้วเอา สิบ มาจากไหนครู เอามาจากตรงนี้ค่ะ ที่เราเทียบอะไรคะ เทียบหน่วยไว้ตรงนี้ว่า สิบ มิลลิเมตรเท่ากับ หนึ่ง เซนติเมตรนะคะ อ่ะ ต่อไป ข้อถัดไป ข้อสอง อ่า เส้นผ่านศูนย์กลางของพัดลมยาว ห้าสิบ เซนติเมตร เท่ากับกี่เมตร เราเปลี่ยนเซนติเมตรเป็นเมตร เปลี่ยนหน่วยเล็กไปหน่วยใหญ่ใช้การหารใช่ไหมคะ เปลี่ยนเซนติเมตรเป็นเมตรจะหารด้วยหนึ่งร้อย ก็เอา ห้าสิบ หารด้วยหนึ่งร้อยใช่ไหมคะ อ่า ปึ๊บ ก็จะได้เศษ ห้าสิบ ส่วนหนึ่งร้อย ต่อไปทำ ห้าสิบ ให้เป็นทศนิยม สอง ตำแหน่งใช่ไหมคะ เพราะตัวส่วนเป็น หนึ่งร้อย ก็จะใส่ศูนย์เพิ่มหน้า ห้า หนึ่งตัว แล้วก็ใส่จุดหรือมันตอบอีกแบบหนึ่งก็คือ ศูนย์จุดห้า ใช่ไหมคะ ตอบแบบสวยๆเลย อ่ะ เราก็เอา ศูนย์จุดห้าศูนย์ มาใส่หรือ ศูนย์จุดห้า ก็ ก็ได้นะคะ ใส่ได้ทั้ง ศูนย์จุดห้าศูนย์ แล้วก็ ศูนย์จุดห้า ไม่ผิดเนาะ อ่ะ ต่อไปข้อสาม ผ้าห่มผืนหนึ่งยาว สองร้อยห้าสิบ เซนติเมตร เท่ากับกี่เมตร อ่ะ อันนี้ก็ยังเปลี่ยนหน่วยเล็กเป็นหน่วยหน่วยใหญ่แบบเมื่อกี้เลยค่ะ เปลี่ยนเซนติเมตรเป็นเมตร ใช่ไหมคะ นักเรียนก็เอาโจทย์หารด้วย หนึ่งร้อย ค่ะ นี่นะ เหมือนเดิมค่ะ ก็จะได้เศษ สองร้อยห้าสิบ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย อ่ะ ครูตกเลขสองไป โทษที เศษ สองร้อยห้าสิบ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย นะคะ ต่อไปเรียนเอา สองร้อยห้าสิบ มาวางค่ะ อ่า ใส่จุดระหว่างเลขสองกับเลขห้าค่ะ หรือตอบอีกแบบหนึ่งได้เป็น สองจุดห้า เมตรค่ะ อ่า นักเรียนก็เอา สองจุดห้า มาใส่เลยในช่องว่าง นักเรียนอาจจะเขียนวิธีคิดไว้ต่อข้างหลังก็ได้นะ อันนี้ประโยชน์ของนักเรียนนะคะ ครูแนะนำเนาะ อ่า ต่อไปข้อสี่ ข้อสี่เขาบอกว่าอันเนี่ยเดินออกกำลังกายเพื่อสุขภาพเป็นระยะทาง สามพันหนึ่งร้อย เมตร ใช่ไหมคะ เลยอยากรู้ว่าคิดเป็นกี่กิโลเมตร อันนี้เปลี่ยนหน่วยเล็กเป็นหน่วยใหญ่ก็ยังใช้การหาร นี่ตรงนี้ใช่ไหมคะ หารด้วย หนึ่งพัน ก็เอา สามพันหนึ่งร้อย หารด้วย หนึ่งพัน เลยค่ะ ส่วนด้วย หนึ่งพัน นะคะ อ่า ก็จะได้เป็น อ่ะ โจทย์ครูไม่เปลี่ยนเลยอ่ะ นักเรียนครูขอโทษนะ เดี๋ยวครูเขียนใหม่ตรงนี้ สามพันหนึ่งร้อย ส่วนด้วย หนึ่งร้อย ค่ะ อ่า เออส่วนด้วย หนึ่งพัน โทษทีลูก อ่ะ ส่วนด้วย หนึ่งพัน นะคะ หนึ่งพัน คือทศนิยม สามตำแหน่งใช่ไหมคะ เราก็จะทำ สามพันหนึ่งร้อย เนี่ยให้เป็นทศนิยม สามตำแหน่งก็จะได้เป็น สามจุดหนึ่งศูนย์ศูนย์ หรือตอบสวยๆคือ สามจุดหนึ่ง กิโลเมตรค่ะ เอา สามจุดหนึ่ง มาใส่เลยในนี้ ใส่ สามจุดหนึ่งศูนย์ศูนย์ กิโลเมตรก็ได้ ใส่ สามจุดหนึ่ง ก็ได้ไม่ผิดนะคะ แต่เวลาเราไปเจอในตัวเลือกเนี่ย ถ้ามันเป็น สามจุดหนึ่ง นักเรียนต้องรู้ว่ามันมาจาก สามจุดหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ข้อห้า ข้อห้า โจทย์บอกว่า อ่ะ ข้อห้าครูให้ ไปไหน แป๊บหนึ่งนะ เออ ข้อห้าครูหาย โทษทีนะคะ อ่ะ เดี๋ยวข้อห้า อ่ะ เดี๋ยวดูข้อ ข้อห้าก่อนแล้วกันนะคะ ข้อห้าเขาบอกว่าเสาไฟฟ้าต้นหนึ่งสูง สิบสอง เมตร อ่ะ สูง สิบสอง เมตรนะ อ่ะ ครูเขียนไว้ตรงนี้ข้อห้า สิบสอง เมตร นี่เช็คสองรอบแล้วนะ อ่า โจทย์สั่งให้เราเปลี่ยนเป็นอะไรคะ เซนติเมตรใช่ไหมคะ อืม เซนติเมตร อ่า เปลี่ยนเมตรเป็นเซนติเมตร ใช้การอะไรคะ เปลี่ยนเมตรเป็นเซนติเมตร ใช้การคูณนะคะ เปลี่ยนหน่วยอะไรคะ หน่วยใหญ่ไปหน่วยเล็กใช้การคูณนะคะ เราก็จะเอา สิบสอง คูณกับเท่าไหร่คะ คูณกับ หนึ่งร้อย ค่ะ นี่ ต่อไปใส่ศูนย์รอสองตัวเลยใช่ไหมคะ ศูนย์ตรงนี้ เอาหนึ่งคูณกับ สิบสอง ก็ได้ สิบสอง ค่ะ นี่ ได้คำตอบแล้ว เป็น หนึ่งพันสองร้อย เซนติเมตรค่ะ โอเค อ่ะ อันนี้ข้อห้าเนาะ อ่ะ ต่อไป ข้อหกนะคะ ข้อหกโจทย์บอกว่ากระจกเงาบานหนึ่งสูง ศูนย์จุดหก เซนติเมตร เท่ากับกี่มิลลิเมตร เปลี่ยนเซนติเมตรเป็นมิลลิเมตรนะคะ ก็คือเปลี่ยนหน่วยใหญ่เป็นหน่วยเล็กใช้การคูณนะคะ เปลี่ยนเซนติเมตรเป็นเมตร เป็นมิลลิเมตรจะคูณด้วยสิบนะคะ นักเรียนก็เอาโจทย์ที่เขาให้มาเลยค่ะ ศูนย์จุดหก คูณกับสิบค่ะ เห็นไหม วิธีคิด ศูนย์จุดหก คูณกับสิบ มอง ศูนย์จุดหก เป็นเลข เออ เราถอดทศนิยมออกก็ได้ ถอดทศนิยมออกเป็นเลขหก ก็จะเป็นหกคูณด้วยสิบค่ะ หกคูณสิบ เท่ากับหกสิบ แต่โจทย์ของเราเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง เราก็ใส่จุดระหว่างเลขหกกับเลขศูนย์นะคะ ตอบแบบสวยๆให้เขาก็คือ หก มิลลิเมตรค่ะ นักเรียนก็เอาหกมาใส่เลย ง่ายไหม ง่ายจ้านะ ต่อไปข้อเจ็ด ข้อเจ็ดเป็นกำแพงวัดแห่งหนึ่งเนี่ยยาว เจ็ดร้อยสามสิบ เมตรนะคะ อ่า โจทย์อยากรู้หน่วยเป็นกิโลเมตรใช่ไหมคะ เปลี่ยนหน่วยเล็กไปหน่วยใหญ่ใช้การหารใช่ไหมคะ นี่เปลี่ยนเมตรเป็นกิโลเมตรก็จะหารด้วย หนึ่งพัน ค่ะ ตัวนี้ไม่ได้ลบออกนะคะ อ่า วิธีการคิดก็เอา เจ็ดร้อยสามสิบ หารด้วย หนึ่งพัน เลยค่ะ อ่า เศษ เจ็ดร้อยสามสิบ ส่วน หนึ่งพัน หนึ่งพัน คือทศนิยมสามตามแหน่ง เอาเศษ เจ็ดร้อยสามสิบ มาวางเลย แล้วก็เพิ่มศูนย์นะ เจ็ด หนึ่งตัว ทำให้เป็นสามตามแหน่ง หรือตอบเป็น ศูนย์จุดเจ็ดสาม ก็ได้ เสร็จแล้วนักเรียนก็เอาคำตอบสวยๆเข้ามาใส่เลย ศูนย์จุดเจ็ดสาม ค่ะ เสร็จแล้วข้อเจ็ด อ่า ต่อไป ข้อ อ้าว ข้อห้าครูอยู่นี่นะเรียน แสดงว่ามันสลับที่กันเนาะ เมื่อกี้เราได้เท่าไหร่ อ่า เราได้เป็น อ่ะ เผื่อมันมีการคิดให้แล้ว อ่า เราได้เป็น สิบสอง คูณด้วย หนึ่งร้อย ใช่ไหมคะ ก็จะได้เป็น หนึ่งพันสองร้อย เซนติเมตร อันนี้ไม่พูดแล้วเนาะ เพราะข้อห้าเฉลยไปแล้วเนาะ โอเค เออ มันกระโดดมาอยู่นี่เลย อ่า ต่อไปข้อแปด ข้อแปดเป็นถนนทางเดินเข้าบ้านยาว ศูนย์จุดสอง กิโลเมตร อ่า เออ มันขึ้นอันนี้เลย อ่า เท่ากับกี่เมตร ใช่ไหมคะ เราจะเปลี่ยนกิโลเมตรให้เป็นเมตร ก็คือเปลี่ยนหน่วยใหญ่เป็นหน่วยเล็กใช้การคูณใช่ไหมคะ เอาโจทย์มาคูณกัน หนึ่งพัน ค่ะ อ่า ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดสอง คูณ หนึ่งพัน ก็ถอดทศนิยมออกเป็น สอง คูณ หนึ่งพัน ได้ สองพัน มีใครคูณไม่ได้ไหมคะ สอง คูณ หนึ่งพัน ได้ สองพัน ทำให้เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ ทำให้เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งค่ะ เพราะมันเป็นทศนิยมคูณกับจำนวนนับใช่ไหม เราก็ใส่จุดตรงนี้ค่ะ หรือ สองร้อย เมตรค่ะ ได้คำตอบแล้ว ใส่เลย ใส่ สองร้อย เมตรนะ ไม่ต้องใส่ สองร้อยจุดศูนย์ มานะ อ่า เอาแค่เอาตัวเลขสวยๆเข้ามาเลยค่ะ เอาตอนที่เขาแต่งตัวเสร็จแล้วอะ อยากมาโชว์แล้วอะ อ่า ต่อไปข้อเก้านะคะ ข้อเก้าเป็นโทรศัพท์เคลื่อนที่เครื่องหนึ่งเนี่ยหนา หนึ่งจุดสอง เซนติเมตรนะคะ โทรศัพท์ของเราเนี่ยแหละโทรศัพท์เคลื่อนที่เนาะ หนา หนึ่งจุดสอง เซนติเมตร อยากรู้เป็นมิลลิเมตร เปลี่ยนหน่วยใหญ่มาหน่วยเล็กใช้การคูณใช่ไหมคะ นี่ เซนติเมตรเป็นมิลลิเมตรอ่าก็จะเป็น หนึ่งจุดสอง คูณกับ สิบ ใช่ไหมคะ มอง หนึ่งจุดสอง เป็นเลข สิบสอง ค่ะ สิบสอง คูณ สิบ ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะ ทำให้เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง เพราะว่าโจทย์มันเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งใส่จุดระหว่างเลขสองกับเลขศูนย์หรือเท่ากับ สิบสอง มิลลิเมตร ใช่ไหมคะ อ่า ก็เอา สิบสอง มาตอบเลยในข้อ เก้า เสร็จแล้ว โอเค อ่า ต่อไปข้อ สิบ นะคะ ข้อ สิบ เป็นโต๊ะวางเครื่องคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งสูง ศูนย์จุดสี่ห้า เมตร โจทย์อยากรู้เป็นเซนติเมตรใช่ไหมคะ เปลี่ยนเมตรเป็นเซนติเมตรใช่ไหมคะ เปลี่ยนหน่วยใหญ่มาหน่วยเล็กก็ใช้การคูณค่ะ คูณด้วย หนึ่งร้อย อ่า ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดสี่ห้า คูณด้วย หนึ่งร้อย นะคะ ตรงนี้เป็น หนึ่งร้อย นะนักเรียน อ่า ก็จะมองเป็น สี่สิบห้า คูณด้วย หนึ่งร้อย สี่สิบห้า คูณ หนึ่งร้อย ก็ได้ สี่พันห้าร้อย ค่ะ อืม ไม่ อย่า ไม่ต้องใส่ ไม่ต้องใส่ลูกน้ำนะ ต่อไปทำให้เป็นทศนิยมสองตามแหน่งนะคะ ก็ใส่จุดระหว่างเลขห้ากับเลขศูนย์นะคะ หรือเท่ากับ สี่สิบห้า เซนติเมตรค่ะ เอา สี่สิบห้า มาตอบให้เขาเลย เสร็จแล้ว จริงๆ บางคนตอบได้เลยว่ามันคือ สี่สิบห้า เซนติเมตรใช่ไหมคะ บางคนมีพื้นฐาน อ่า แม่นมาจากปสาม ปสี่ แล้วเนาะ อ่า ข้อสิบ ผ่านไปนะคะ ทำไปพร้อมกันเลยเด้อ อ่า ต่อไปข้อสาม ใหญ่นะคะ โจทย์ให้เราแสดงการเปรียบเทียบโดยเติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับใช่ไหมคะ อ่า ข้อ อ่า เวลานักเรียนจะเปรียบเทียบนะคะ เมื่อไหร่ที่มีการเปรียบเทียบเนี่ยนักเรียนจะต้องทำหน่วยให้ ให้เป็นหน่วยเดียวกันนะคะ ดูที่ข้อแรก ข้อแรกเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตรกับ หนึ่งจุดสองห้า เซนติเมตร มันเป็นหน่วยมิลลิเมตรกับเซนติเมตร บางคนใส่เครื่องหมายอะไรคะ มากกว่าเลยอย่างเงี้ย อ่ะ นักเรียนจะเลือกเปลี่ยนเป็นมิลลิเมตรหรือเป็นเซนติเมตรก็ได้ ครูขอเปลี่ยน หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร เป็นอะไรคะ เป็นมิลลิเมตรเนาะ อ่ะ หนึ่งจุดสองห้า เซนติเมตร เปลี่ยนหน่วยใหญ่เป็นหน่วยเล็กใช่ไหมคะ ครูก็จะเอา หนึ่งจุดสองห้า อ่า เท่ากับ เท่าไหร่คะ อ่า สิบ มิลลิเมตร เท่ากับ หนึ่ง เซนติเมตร ครูก็จะเอา หนึ่งจุดสองห้า คูณกับ สิบ ค่ะ ถอดทศนิยมออกเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูณ สิบ ได้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ทำให้เป็นทศนิยมสองตามแหน่งค่ะ อ่า แล้วก็ใส่หน่วยมิลลิเมตร อ่า เป็นหน่วยมิลลิเมตรเหมือนกันแล้ว นักเรียนก็เปรียบเทียบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตรกับ สิบสองจุดห้าศูนย์ มิลลิเมตร อะไรมากกว่ากัน อ่า ตัวที่มากกว่าก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ใช่ไหมคะ มากกว่า สิบสองจุดห้าศูนย์ ข้อนี้ใส่เครื่องหมายมากกว่าค่ะ อ่า หรือถ้าเราอ่านสรุปก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตรมากกว่า หนึ่งจุดสองห้า เซนติเมตรใช่ไหมคะ อ่ะ ต่อไป ข้อสอง แปดสิบห้า เซนติเมตรกับ ศูนย์จุดแปดห้า เมตร อ่ะ ครูก็จะเปลี่ยนเมตรให้เป็นเซนติเมตรใช่ไหมคะ เปลี่ยนหน่วยใหญ่เป็นหน่วยเล็ก ครูก็จะเอา ศูนย์จุดแปดห้า อ่า เปลี่ยนเมตรเป็นเซนติเมตรจะคูณด้วย หนึ่งร้อย ใช่ไหมคะ ถอดทศนิยมออกเป็น แปดสิบห้า คูณ หนึ่งร้อย ได้เป็น แปดพันห้าร้อย อ่ะ โจทย์ของเราเป็นทศนิยมสองตำแหน่งใส่จุดระหว่างเลข ห้า กับเลข ศูนย์ เขียนแบบสวยๆก็คือ แปดสิบห้า เมตรค่ะ อ้าว นักเรียนมันได้เหมือนกันใช่ไหมคะ แปดสิบห้า อ่ะ ครูใส่หน่วยผิด แปดสิบห้า เซนติเมตรนะคะ โทษที อ่ะ ศูนย์จุดแปดห้า เมตรจะเท่ากับ แปดสิบห้า เซนติเมตร อ่ะ มันเหมือนกันใช่ไหมคะ แปดสิบห้า เซนติเมตรกับ แปดสิบห้า เซนติเมตร ข้อนี้ใส่เครื่องหมายเท่ากับ เวลาอ่านสรุปจะอ่านว่า แปดสิบห้า เซนติเมตรเท่ากับ ศูนย์จุดแปดห้า เมตรนะคะ แค่นั้นเองเนาะ ต่อไปข้อสาม ข้อสามเป็น เจ็ดสิบ เมตรกับ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ กิโลเมตร อ่ะ ให้เราเปรียบเทียบ อ่ะ ครูก็จะเปลี่ยนกิโลเมตรให้เป็นเมตรใช่ไหมคะ เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ อ่ะ เปลี่ยนหน่วยใหญ่เป็นหน่วยเล็กใช้การคูณนะคะ คูณด้วย หนึ่งพัน เนาะ อ่ะ เพราะเปลี่ยนพี่ใหญ่เป็นเมตรนะคะ จะคูณด้วย หนึ่งพัน มองเป็น เจ็ดสิบ คูณ หนึ่งพัน เอาศูนย์มาใส่รอกี่ตัว หลัง หนึ่งพัน มีสามตัวใส่เลยค่ะ หลัง เจ็ด มีหนึ่งตัวใส่ ต่อไปก็เอา เจ็ด คูณ หนึ่ง ได้ เจ็ด ค่ะ ทำให้เป็นทศนิยมสองตำแหน่งค่ะ หรือเท่ากับ เจ็ดร้อย อะไรคะ เจ็ดร้อย เมตร ใช่ไหมอ่ะ นักเรียนก็จะเปรียบเทียบ เจ็ดร้อย เมตรกับ เจ็ดสิบ เมตร อะไรมากกว่ากัน ก็จะเป็น เจ็ดร้อย เมตร ใช่ไหมคะ มากกว่า เวลาเราอ่านสรุปก็จะเป็น เจ็ดสิบ เมตร น้อยกว่า ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ กิโลเมตร เนาะ อ่า ต่อไปข้อสี่ ข้อสี่ ห้าร้อยยี่สิบสี่ เมตร กับ ศูนย์จุดห้าสองสี่ กิโลเมตร นะคะ ครูก็จะเปลี่ยนกิโลเมตรเป็นเมตร ใช้วิธีแบบเมื่อกี้เลยใช่ไหมคะ ก็จะได้ ศูนย์จุดห้าสองสี่ คูณกับ หนึ่งพัน ค่ะ นะ เท่ากับใส่ศูนย์รอสามตัว ถอดทศนิยมออกเป็น ห้าร้อยยี่สิบสี่ คูณ หนึ่งพัน แต่เอาศูนย์มาใส่รอแล้วก็จะเป็น ห้าร้อยยี่สิบสี่ คูณ หนึ่ง ได้ ห้าร้อยยี่สิบสี่ ค่ะครู ทำให้เป็นทศนิยมสามตำแหน่งค่ะ เพราะโจทย์มันเป็นทศนิยมสามตำแหน่งก็จะได้ ห้าร้อยยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ เขียนสวยๆเลย หน่วยเป็นเมตรค่ะ อ่า เราก็จะเปรียบเทียบ ห้าร้อย ยี่สิบสี่ เมตร อ่า ข้อนี้อะไรกันคะ เท่ากันใช่ไหมคะ อ่านสรุปได้เป็น ห้าร้อยยี่สิบสี่ เมตร เท่ากับ ศูนย์จุดห้าสองสี่ เมตรนะคะ อ่ะ ต่อไปข้อ ห้า ข้อ ห้า หกร้อยสิบเก้า เซนติเมตร กับ หกสิบเอ็ดจุดเก้า เมตร อ่ะ เปรียบเทียบ เราก็จะเปลี่ยน หกสิบเอ็ดจุดเก้า เมตร ให้เป็นเซนติเมตร ใช่ไหมคะ เปลี่ยนหน่วยใหญ่ไปหน่วยเล็กก็จะใช้การคูณ ใช่ไหมคะ คูณด้วย หนึ่งร้อย เปลี่ยนเมตรเป็นเซนคูณ หนึ่งร้อย ใส่ศูนย์รอสองตัวนะคะ ถอดทศนิยมออกเป็น หกร้อยสิบเก้า คูณด้วย หนึ่ง ก็ได้ หกร้อยสิบเก้า ทำให้เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งค่ะ เพราะโจทย์เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะคะ ใส่จุดระหว่างเลขศูนย์กับเลขศูนย์ สรุปสวยๆคือ หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตรนะคะ ต่อไปเราจะเปรียบเทียบ หกร้อยสิบเก้า เซนติเมตร กับ หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร อะไรมากกว่ากันคะ อ่า ก็จะเป็น หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร มากกว่านะคะ อ่า ชึบ เราก็ใส่เครื่องหมายมากกว่า เวลาเราอ่านสรุปก็จะได้เป็น หกร้อยสิบเก้า เซนติเมตร น้อยกว่า หกสิบเอ็ดจุดเก้า เมตร เนาะ อ่า นักเรียนมันจะมีวิธีการสังเกตอยู่นะคะว่าโจทย์ข้อนี้มันจะใช้วิธีการคูณหรือวิธีการหารเนาะ อ่า เราย้อนกลับไปที่ที่ข้อสองใหญ่ของเรานะคะ อ่า เราจะรู้ได้ไงว่าข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ ข้อห้า ใช้วิธีการคูณหรือวิธีการหารนะคะ นักเรียนถ้าโจทย์เนี่ยมันเป็นเปลี่ยนทศนิยมนะคะ เขาให้เราเปลี่ยนทศนิยมอ่ะ ส่วนใหญ่มันจะใช้การการคูณนะคะ แต่ถ้าโจทย์เราเป็นจำนวนนับเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะใช้การหารนะคะ เนี่ย อันนี้คือทริคในการดูนะคะ บางคนคือแบบว่าไม่ได้เลยนะคะ เปลี่ยนหน่วยเนาะ สมมุติจะเปลี่ยน ศูนย์จุดหก เซนติเมตร เป็นมิลลิเมตรเนี่ย บางคนบอกจะไม่ได้เลยครูว่า สิบ มิลลิเมตร เท่ากับ หนึ่ง เซนติเมตร จะไม่ได้นะคะ อ่า จะไม่ได้ด้วยว่าเปลี่ยนเล็กเป็นใหญ่หรือใหญ่เป็นเล็ก เราก็ดูแค่ว่าอะไรคะ ศูนย์จุดหก เนี่ย มันเป็นทศนิยมนะคะ ข้อนี้จะใช้การคูณนะคะ ถ้าโจทย์มีลักษณะเป็นทศนิยม เราจะใช้วิธีการคูณ แต่ถ้าโจทย์มันเป็นจำนวนนับ ยกตัวอย่างเช่น เจ็ดร้อยสามสิบ เมตร เป็นกิโลเมตรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ถ้าเป็นโจทย์จำนวนนับมันจะใช้การหารเนาะ อ่ะ อันนี้เป็นทริคการสังเกตอีกแบบนึง แต่ว่ามันก็ไม่ชัวร์เสมอไปนะคะ แต่ว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่เนี่ย อ่ะ มันจะค่อนข้างแม่นนะคะ ว่าเราสามารถสังเกตที่ที่โจทย์ได้เนาะ อ่ะ ถัดมานะคะ อันนี้ทวนมาให้สองวันแล้วนะคะ ทุกคนน่าจะแม่นเนาะในเรื่องของการเปลี่ยนหน่วยความยาวในรูปของทศนิยมนะคะะสำหรับการบ้านของเราก็หน้าที่ครูปูเฉลยเมื่อกี้เลยนะคะ หน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ใครที่หยิบมาทำไปพร้อมกันก็ไม่เป็นภาระแล้วนะคะะทั้งข้อสองใหญ่และข้อสามใหญ่เลยนะคะทำไปพร้อมกันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะไม่ยากนะคะ บางคนอาจจะเขียนวิธีการคิดไว้ด้วยก็ได้นะคะ เป็นผลประโยชน์ต่อตัวนักเรียนเองเนาะสำหรับในวันพรุ่งนี้เราก็จะมาขึ้นเรื่องของโจทย์ปัญหาความยาวนะคะ ถ้านักเรียนแม่นแม่นเรื่องของการเปลี่ยนหน่วยแล้วนะคะ ในเรื่องของโจทย์ปัญหามันก็จะง่ายแล้ว นะคะ แค่นั้นเองเนาะโอเคนะคะครูปูก็ขอจบการสอนเรื่องของการเปลี่ยนหน่วยความยาวในรูปของทศนิยมไว้เพียงเท่านี้นะจ๊ะ โอเค see you again tomorrow เด้อ.